ถ้าจะใส่กำไลสายมูทั้งที แอดอยากชวนทุกคนมาดูสิ่งนี้ครับ นี่คือกำไลหินดำปี่เซียะที่แอดว่ามันพอดีแบบน่าใส่จริงๆ หินดำเนื้อเนียน ลายอักขระสีทองสวย ชัดเจนมาก หัวปี่เซียะก็ขึ้นลายละเอียดสีทองอร่ามแบบดูแล้วรู้เลยว่าตั้งใจทำ ใส่ไปทำงานก็กลมกลืน ใส่ไปออกงานก็ไม่ขัดตา มันเข้ากับชีวิตประจำวันได้ง่ายจริงๆ ครับ และที่แอดว่าพิเศษสุดคือ เขาให้ภาพหลวงปู่ศิลา สิริจันโท มาด้วยในซองครับ พระเกจิสายปฏิบัติที่ชาวอีสานและหลายพื้นที่ให้ความศรัทธาจริงๆ แอดเองก็ไม่ใช่คนที่มูอะไรสุดโต่ง แต่พอใส่กำไลเส้นนี้แล้ว มันรู้สึกเลยว่าอย่างน้อย วันนี้เราก็มีอะไรบางอย่างที่เตือนใจให้ไม่ประมาท แอดแนะนำเลยครับ ถ้าชาว ThaiMyth กำลังมองหาของที่มีความหมาย จะใส่เอง หรือให้คนที่เราอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆ กำไลเส้นนี้คือคำตอบครับ ของดีแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้ารู้สึกว่าใช่ จิ้มตะกร้าไว้เลยครับ